กันมดเขาครับ สูตรเก่าสูตรเดิมสามปืด หอยมันเอาหอยขึ้นมากินไม่ไหมเลยครับนี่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  นี่ครับนี่ ไม่ไหมเลยนี่นี่ เอา เรียบร้อยครับนู่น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  คุณครับคุณครับผมจุดนี้เขาก็ใส่ได้หลังเดียวเนี่ยครับผม มาหาปลาไหลเนี่ยที่เขาใส่ปลาไหลทั้งพูนครับที่ได้ปลาไหล เนี่ยเขาก็ใส่อยู่นี่ หลังหนึ่งครับผม พอดีมาหาปลาไหลเจอ ก็เลยเอากลับมาใส่ทิ้งไว้ครับไปไปกันต่อครับผม พูดแหละขึ้นตามซีเรียนไปพูดแหละครับ ครับผม จุดนี้จุดนี้นี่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  มีหอยกัดเก่าๆอยู่ครับนี่ช่างจ้อยสีลองใส่เบิ้งครับ ช่างจ้อยสีลองใส่เบิ้งนี่ นี่หอยกัดไปพี่ครับนี่นี่ นี่ครับผมนี่ หอยกัดเก่าๆแล่นขึ้นไปพูนครับนี่ ข้างนี้มีหอยตีนอยู่ครับนี่ นี่หอยตีนมันลงมาหากินบักหอยครับนี่หอยตีนเก่าๆครับผม นี่ช่างจ้อยสีใส่ไว้เดี๋ยวช่างจ้อยสีใส่ไว้นี่เลยครับนี่ใส่ไว้หมองหอยตีนนี่เลย นี่ครับผมใส่ไว้นี่ครับ นี่ครับผมบักหอย ทุบจักหน่อยทุบจักหน่อย เสียบเลยครับผม อืมนี่ครับ เสียบเลย <coughs> น้ำยากันมดเขาครับ สูตรเก่าสูตรเดิมสามปืด เขาเบิ้งครับหนูหน้าฝนมันสิเป็นยังไงนะครับเนาะมันสิเข่าวะ มันง่ายไปเรื่อยนะสังจอยวานะมันกัดไปเรื่อยแต่ลองใส่เบิ้งครับ ลองใส่เบิ้ง แต่ว่าบ้านช่างจ้อยมันแรงโดนแล้วครับแรงโดนแล้วอ่ะขึ้นเรียบร้อยครับผม ขวดน้ำยากันหมดแล้วก็วางลงไปรถครับนี่ นี่วางไว้ริมนี่เลยช่างจ้อยวางไว้ริมนี่เลยนี่ นี่ครับเอาเดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันว่าสิมีแต้มมีตัวบ่เนาะครับเนาะ ผูกไว้จังหน่อยครับผูกไว้จังหน่อย ครับผม แถวนี้ห้อยกัดแหลกเอเล่ได้ห้อยเก่าครับนี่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  นี่นี่นี่ครับนี่ นี่ห้อยห้อยกัดครับนี่ นี่ครับ โอ้นี่ไปนี่ครับนี่นี่นี่ห้อยมันนั่งห้อยมันกัดครับนี่ นี่เดี๋ยวช่างจ้อยสิใส่ไว้นี่ครับนี่ ใส่ไว้นี่หลังนึงครับผม เหมือนเดิมว่าได้อีหอยมากกระทุบจังเลยเอาเอาหัวเข้าเจ้าของในห้องเอาทุบจังเลย อันนี้หลังที่สามครับผม มีโอกาสได้รุ่นอยู่ว่ามืออื่นนี่เนาะครับ หอยมันจะเก่า หอยมันจะเก่า หอยมันจะเก่าเติบแล้วครับผม เดี๋ยวจะเป็นจังไดค่อยมาลุ้นกันครับมืออื่น ขอแค่หาหลังนี่ขอแค่มีสักแต้มนึงนี่ก็โอเคเลยครับผม น้ำยากันมดเท่าขาดไม่ได้ครับ รอบ รอบที่แรกไปใส่ปลาไหลใส่ไปสองหลังไม่ได้เอาน้ำยากันมดไป <laughs> ห้อยเก้าๆแบบเดียวกันนี่ครับผมบ่หมาน เดี๋ยวรอบนี้เอาน้ำยากันมดมาจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวรอเบิ้งมืออื่นเศร้าครับผม เดี๋ยวรอเบิ้งมืออื่นเศร้า นี่ครับวางลงไปรวด ถ้ามันลงมาอีกก็เรียบร้อยเลยช่างจ่อยว่านะ <laughs> เออเอา สามหลังพันมันหมายไว้จักหน่อย หมายไว้จักหน่อยเดี๋ยวช่างจ่อยหมายก่อน นี่ช่างจ่อยเบิ่งจุดนี้ครับ นี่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 หอยมันเอาหอยขึ้นมากินไม่ไหมเลยครับนี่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  นี่ครับนี่ ไม่ไหมเลยนี่นี่ นี่ โอ้ยังเปียกๆเลยนี่ยังเละๆอยู่เลยครับนี่ นี่ช่างจ่อยสิใส่ไว้นี่ครับผม ครับผม หลังนี่หนารุ่นแน่ครับผมหลังที่สี่ครับหลังที่สี่น่าจะใส่ได้แค่สี่หลังนี่ครับผม ว่ามันบ่มีหม่องแล้วนะครับเนาะช่างจ่อยเห็นไว้ ซ้ำนี่แหละ ว่าสิเอาใส่ห้าหลังพอดีหาเหยื่อบ่ได้อีกตัวนึง อาจจะใส่ได้แค่สี่หลังนี่แหละครับผม ตัวนี้นารุ่นกูมูครับจะสียามเป็นหลังแรกครับหลังนี้นะตอนเช้ามาเนี่ยสิมาเบิ่งเป็นหลังแรกครับผม บักหอยห่อกระได นี่ครับผมนี่ เอาหน่วยใหญ่ๆให้เลยหลังนี่ เอาน้ำยากันมดเข้าไปสามปืด หลังนี้น่ารุ่นครับผมรอรุ่นกันมืออื่นครับหลังนี้วางไปรวดวางเสียงๆจังหน่อยเออเอาหลังมันวัดแปะฝาจังหน่อย มัดไว้จังหน่อย ไปครับไป เดี๋ยวมืออื่นค่อยมาลุ้นกัน สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆครับผม พาไว้ยามหนูหมู่วานใส่ไว้สี่หลัง สี่หลังเนี่ยหอยน้ำยากันมดเขาครับมาใส่ปลาไหลเราเห็นห้อยหนูครับผม เลยเอาลองมาใส่เบิ้งครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ้งครับว่าเช้านี้สิมีแต้มมีโตบ่เป้าหมายเขากับจักแต้มหนึ่งเขาก็เอาละ พอได้อยากได้กินนะครับเนาะ แรงครับบ้านช่างจ่อยนะ อันนี้น้ำมัน มันลุบตรงนี้ครับมันเลยมีน้ำ ที่มันลุบ ไอ้ที่มึงโคกๆแห้งเบิดครับ เมื่อวานนี่หลังนี้ก็ใส่เป็นหลังสุดท้ายครับผม เดี๋ยวจะเบิ่งเป็นหลังแรกนะครับเนาะ จะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไร เป็นยังไงวะ ใช่ละเฮ้ย เอ้ากับเสียเฮ้ย กับเสียครับใส่ไว้หมู่บ้านใส่ไว้อยู่นี่ครับผมนี่ นี่ เอ้า เรียบร้อยครับนู่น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  พุ่นครับพุ่น เรียบร้อยครับเรียบร้อยมันดำคือลือพุ่นเดี๋ยวช่างจ่อยเก็บกันครับ โอ้ใส่ไงอยู่ครับผมบักเอฟเอ้ย โอ้ได้ใส่ถุงหมาแล้ว โอ้โห ว่าแล้วช่างจ่อยว่าแล้วมันต้องมีโตครับผม เห็นห้อยมันกินไม่ไหมที่ช่างจ่อยไทยเบิ่งหมู่บ้านครับ โอ้หนูหน้าฝนนี่ตัวใหญ่ครับผม ใหญ่บักอากเลย นี่ครับผมนี่อู้ ใหญ่ครับใหญ่ นี่ โอ้โหเต็มแรกบักใหญ่เลยครับผมนี่โอ้ เดี๋ยวเหลืออีกสามหลังครับผม ครับผม บักใหญ่เลยครับผมโอ้โหเริ่มเทิมมา โอ้สุดยอดครับสุดยอดเดี๋ยวไปเบิ้งหลังสองครับปากท่อฮอยกัดห้างๆครับผม อ่ะไปครับไป ไปลุ้นกันต่อครับผมหลังที่สอง มองที่เห็นฮอยตีนมันคือหน้าหมองปากท่อครับผม เป็นยังไงใส่ไว้ตรงฮอยตีนเลย แต่ฮอยตีนมันจะเก่าครับผมมันจะเก่า อ๋อ เงียบครับจุดนี้เงียบครับผมนี่ โอ้ยมันมากลับบลั่นครับผมนี่ นี่ โอ้ นี่ครับ ฮอยมันเคี้ยวอยู่ครับใส่กลับบลั่น บ้า เออ นี่ครับผมโอ้กลับมันน่าจะแข็งขึ้นขี้กระดิ่มครับ <laughs> อืมสังเกตก็ไปตรวจสอบเด้ใส่เลยครับผม แม่หอยมันอยู่ครับเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแก้มือใหม่ เดี๋ยวช่างจ่อยสิมันใส่เบิ้งไข่เบิ้งใหม่ครับมือแรง เอากลับไปถูๆขัดๆก่อน เดี๋ยวเบิ้งอีกหลังหนึ่งครับอยู่พุ่น หมองฮอยกัดหมองพุ่น มองห้อยกัดเก่าๆเนี่ยตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนาะ ตัวเดียวกันแล่นมาทางนี้แหละมึงเอ้ย โปะแน่โปะแน่ อยู่แถวๆนี้แหละ อยู่แถวๆนี้แหละอยู่แถวๆนี้แหละ เออ เงียบกริบครับนี่นี่ห้อยมันกินปู แต่ว่ามันจะเก่าแล้วจังหน่อยครับนี่นี่ อ่ะช่างจ้อยขอเก็บกันครับเดี๋ยวไปรุ่นหลังสุดท้ายกัน ก่อนจะเก็บนี่เบิ้งพระอาทิตย์ตกดินเอ้ยบ่แม่นพระอาทิตย์ขึ้นโอ้ยช่างจ้อยกันไรเนาะพุ่น ครับผมเป็นรุ่นหลังสุดท้ายกันครับ ที่ใส่เป็นหลังแรกเมื่อวานครับผม มองที่เขามาใส่ปลาไหลอะครับ เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร ตัวนี้ก็ห้อยกัดไม้อยู่ด้วยตัวนี้ก็ได้ อ๋อ เงียบกริบครับผมมา นี่ครับนี่ อืม เงียบกริบครับมามันบ่มาบ่ ไปช่างจ้อยขอเก็บกันครับผม ครับผมตอนนี้ช่างจ้อยก็เบิ้งไปแล้วครับสี่หลัง ใส่กับสี่หลังครับผม ใส่กับเล็กสี่หลัง เนี่ยบักหอยน้ำยากันหมดเฮ้าคือเก่าเลยครับ นี่ <laughs> บ่พลาดครับผมยังได้แต้มหนึ่งอยู่ครับนี่มันใกล้เลยนี่ โอ้ โอ้ สุดยอดครับผม มันก็เข่าคือเก่านะครับเนาะเข่าคือเก่า น้ำยากันมดบักหอยเขาก็ได้ แต้มสวยๆเลยครับนี่มันใหญ่เลย โอ้เป็นโลแล้วมั้งครับตัวนี้เกือบโลแล้วครับนี่บ่ถึงโลก็ขาดหน่อยครับนี่ เอาก็พอได้อยากได้กินคือเก่าครับผมพอได้อยากได้กินคือเก่า ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับเนาะขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้สักจ้อยก็ลาไปสำหรับนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โอ้โหหนักโงนโยนเลยครับผมนี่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 